ไปดูภารกิจของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันบ้างค่ะ คือเมื่อเช้านี้คุณอั้นมีการลงพื้นที่ค่ะ
ครับ
ไปสั่งตั้งด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุกทั่วไทยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของรถบรรทุกเนี่ยมันก็มีผลเสียเยอะนะ ถ้ารถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยนะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยทางด้านของรองโจ๊กเองก็มีการไปสั่งตั้งด่านตรวจค่ะ ซึ่ง จะหวังที่จะสกัดนะคะรถบรรทุกที่มีน้ำหนักเกิน พร้อมกับลงตรวจเข้มเส้นทางเข้ากรุงเทพเช้านี้ด้วยค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะท่านได้เดินทางไปตรวจการจราจรและเส้นทางนะคะที่พบว่ามีรถบรรทุกพลุกพล่านที่ด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุกค่ะบริเวณปากซอยเทพรักษ์ค่ะ50พื้นที่สน.บางเขนร่วมกับเจ้าหน้าที่สน.บางเขนแล้วก็กองบังคับการตำรวจจราจรรวมทั้งกรมทางหลวงด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะภาพข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะก็รถบรรทุกเนี่ยเข้ามาก็จะต้องมีการ วิ่งเข้ามาผ่านทางด้านของเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยนะคะซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนะคะวันนี้มีรถบรรทุกวิ่งผ่านด่านชั่งเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าว8คันค่ะ
ครับ
ซึ่งจากการชั่งน้ำหนักไม่พบว่ามีการบรรทุกน้ำหนักเกินนะคะก็ถือเป็นมาตรการเข้มงวดที่ดำเนินการมาตลอด2เดือนอย่างได้ผล ทั้งนี้ค่ะทางด้านรองโจ๊กเองค่ะบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยจะร่วมมือกับทางด้านกรุงเทพมหานครและกรมทางหลวงจัดตั้งด่านตรวจชั่งน้ำหนักรถบรรทุกอย่างน้อยสัปดาห์ละ2วันแต่ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยยังไม่ได้กำหนดตายตัวนะคะเพื่อเป็นการกวดขันวินัยการบรรทุกน้ำหนักของรถบรรทุกป้องกันปัญหาการจราจรติดขัดและถนนเสียหายชำรุดจากการบรรทุกน้ำหนักเกินของรถบรรทุกนั่นเองแล้วก็ยังเป็นการกวดขันการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่รัฐที่หลีกเลี่ยงการรับสวยด้วยนะคะส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะทำในลักษณะเดียวกันค่ะโดยเฉพาะในเขตชุมชนเมืองนะคะเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน การดำเนินการทั้งหมดค่ะไม่ได้มีวัตถุประสงค์จะเอาผิดแค่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะแต่ต้องการสร้างสังคมใหม่ที่ใส่ใจปัญหาร่วมกันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในสังคมโดยเฉพาะคนใช้รถใช้ถนนค่ะรัฐจะได้ไม่ต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมากในการซ่อมแซมถนนที่เกิดปัญหาชำรุดจนนำมาสู่อุบัติเหตุที่ทำให้สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของผู้ขับขี่และใช้ยวดยานพาหนะด้วยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ก่อนหน้านี้จะมีรถบรรทุกนะคะที่วิ่งบริเวณเส้นสุขุมวิทแล้วก็เกิดถนนเนี่ยเป็นบริเวณนั้นเนี่ยเป็นปากท่อแล้วก็ พังยุบลงไปเลย
ครับ
นะคะ ก็ทำให้มีการกวดขันในเรื่องของการบรรทุกเนี่ยแหละค่ะว่ารถบรรทุกเนี่ยเวลาบรรทุกของมาน้ำหนักจะเกินหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูข้อกำหนดหน่อยนะคะว่าน้ำหนักของรถบรรทุกเนี่ยแต่ละประเภทสามารถบรรทุกได้ในน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งรถบรรทุกขนาด 4 ล้อต้องบรรทุกไม่เกิน 9.5 ตัน ขนาด 6 ล้อค่ะคุณผู้ชมต้องบรรทุกไม่เกิน 15 ตัน รถบรรทุกขนาด 10 ล้อต้องบรรทุกไม่เกิน 25 ตัน และสุดท้ายรถพ่วงค่ะ 6 เพลา 22 ล้อก็คือเป็นรถขนาดใหญ่เลยนะ ต้องบรรทุกไม่เกิน 50 ตันครึ่ง 50.5 ตัน
ครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ โอ้โห 50 ตันนี่เยอะมากเลยนะ แล้วคิดดูว่าถ้าหากว่าแต่ละประเภทไปบรรทุกน้ำหนักเกินอีกเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันมีความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางเอ่ย เพราะว่าถนนเนี่ยเราใช้ร่วมกัน ถ้าถนนมันทรุดถนนมันพังแน่นอนค่ะ
ถนนทรุด
ปัญหามันกระทบแน่นอนถึงประชาชนทั่วไปนะคุณอั้น
ครับ
แล้วก็ภาครัฐเนี่ยเขายังต้องเสียงบประมาณในการมาซ่อมแซม เมื่อซ่อมแซมถนนผลเสียตามมาคืออะไร การจราจรก็ติดขัดอีก
ครับส่วนใหญ่เลนที่รถบรรทุกขนาดใหญ่มักจะวิ่งถ้าเป็นตามต่างจังหวัดก็คือจะเป็นเลนซ้ายสุด
ค่ะ
ประมาณ 1-2 เลนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเลนซ้ายสุดที่จะนะฮะได้รับผลกระทบอย่างเช่นถนนก็ชำรุดทรุดโทรมถนนพังบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเป็นในเขตกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเกิดว่าถนนพังแน่นอนเสียไปแค่เลนเดียวเนี่ยนะครับก็จะทำให้การจราจรเนี่ยติดขัดค่อนข้างหนักขึ้นเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ โอ้โห ยาวเลยค่ะนอกจากภาครัฐแล้ว
นะฮะ
ผู้ประกอบการเองก็มีส่วนสำคัญที่เขาจะต้องเสียเหมือนกัน ถ้ารถบรรทุกน้ำหนักเกินผลที่ตามมาคืออะไรคะ รถก็ต้องซ่อมแซมเยอะ ต้องมีการ ค่าเสื่อมรถ มีการบำรุงรักษาให้มากขึ้น
ถูกต้อง
นะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไม่ดูแลรักษารถให้ดี แล้วใช้รถบรรทุกน้ำหนักเกินด้วย อุบัติเหตุบนท้องถนนก็เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ทางด้านของรองโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลท่านเองก็ให้ความสนใจแล้วก็เข้มงวดกวดขัน ซึ่งตัวท่านเองก็ไปลงพื้นที่นะคะในการตรวจในครั้งนี้ แล้วก็พบว่าหลังจากที่มีการเข้มงวดเนี่ยดำเนินการมาตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้ผลนะในเรื่องของการบรรทุกที่รถบรรทุกเนี่ยไม่บรรทุกน้ำหนักเกิน
ถ้าท่านทำอย่างต่อเนื่องเชื่อมั่นได้ว่านะครับเรื่องของปัญหารถบรรทุกน้ำหนักเกินที่มาวิ่งในเขตกรุงเทพมหานครน่าจะลดน้อยลงเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูจากท่านนี่นะครับลงพื้นที่ไปที่จุดดังกล่าวนี้ก็มุ่งมั่นตั้งใจนะในการที่จะสังเกตนะฮะระหว่างที่รถบรรทุกคันนี้ก็เลื่อนเข้ามาที่บริเวณนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักตัวเครื่องชั่งเนี่ยก็ต้องได้มาตรฐานด้วย
ค่ะ
นะครับก็คือจะต้องนะฮะชั่งน้ำหนักแล้วก็ออกมาก็คือตรงนะฮะไม่ใช่ว่าเอ๊ะมันบวกลบไปอันนี้ไม่ได้นะครับเครื่องชั่งก็คือจะต้องได้มาตรฐานนั่นเองครับ
ค่ะ ก็เป็นมาตรการนะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงดำเนินการกวดขันเข้มงวดกันอย่างต่อเนื่องและไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวนะคะในต่างจังหวัดก็จะมีการดำเนินการไปถึงเช่นเดียวกันค่ะ